ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มนะครับก็มาด้วยวิถีความเร่งด่วนนะครับพี่น้องครับย้อนว่า ในหลายๆพื้นที่นะครับในช่วงนี้ที่ได้รับฟังจากพี่น้องนำรวมถึงในบริเวณอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นของชาปัญญาฟาร์มนะครับหลายหมู่บ้านในอำเภอพลนะครับปัจจุบันนะครับ มันกลับมาอีกครั้งแล้วครับ ลัมปีสกินนะครับ อยู่ไกลบ่ไกลจากคอกของชาปัญญาฟาร์มอีกหมู่บ้านหนึ่งประมาณสิบกว่ากิโลนะครับก็ได้ยินข่าวว่า ลัมปีสกินมันลงหลาย คอกหลายฟาร์มเลยนะครับรวมถึงใน หลายๆหมู่บ้านในอำเภอพลกะ ลัมปีสกินมันลงนะครับกะถามหมอกะมันเป็นโรคระบาด โรคติดเชื้อรุนแรงในวัวนะครับที่มาตามฤดูกาลของมันนะครับ ลัมปีสกินเนี่ยมันกะเป็นโรคอุบัติใหม่มาในช่วงปีหกสี่นะครับพี่น้องครับปีหกสามอุบัติการราคาวัวที่พุ่งสูงกระฉูดแบบคักแน่นะครับ อ่าและกะ โควิดนะครับปีหกสี่งัวกำลังขายดีๆมาเจอลัมปีสกินที่ขามมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็เป็นโรคอุบัติการที่มันเกิดใหม่นะครับในงัวในควายนะครับแล้วก็ปีหกห้าก็เป็นอุบัติการราคางัวเริ่มตกต่ำนะครับพี่น้องก็เลยพ่อสิจื้อได้นะครับ ในปีที่แล้วนะครับคอกงัวของชาปัญญาฟาร์มนะครับลัมปีสกินก็ลงนะครับแต่เดชบุญเฮาเห็นก่อนนะครับ ลักษณะของลัมปีสกินมันก็เป็นเชื้อไวรัสเป็นโรคติดต่อ เชื้อ ที่รุนแรงนะครับเป็นโรคติดต่อรุนแรงแน่นะครับในงัวนะครับลักษณะอาการของงัวมันก็สิมีอาการซึมเป็นไข้นะครับแล้วพอเป็นซึมเป็นไข้แล้วก็เป็นตุ่มนะครับ เหรียญสิบแน่เหรียญห้าสมัยเก่าแน่นะครับมันก็สิเป็นตุ่มถ้าบ่ได้สังเกต เป็นตุ่มยามมื้อเช้าสองสามตุ่มฮอดยามมื้อแลงคันบ่ได้รับการรักษามันไปเป็นสิบนะครับคันขามมือไปอีกนะครับเป็นเต็มโตนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับในห่วงนี้นะครับมันก็ถือว่าชาปัญญาฟาร์มขอมาแจ้งข่าวพี่น้องนำนะครับว่าลัมปีสกินมันกลับมา ตามฤดูกาลของมันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโปรดมันสังเกตวัวของเจ้าของนะครับอยู่ในคอกนะครับสังเกตเบิ่งว่างัวเฮามันเป็นตุ่มลัมปีบ่นะครับตุ่มลัมปีมันก็สิเป็นลักษณะเป็นตุ่มนั่นแหละครับพี่น้องตุ่มหน่อยแน่ใหญ่แน่นะครับแล้วก็ที่เนี่ยคันมันเป็นตุ่มใกล้ๆกันมันสิมีหากคือจังหากกล้วยนี่เชื่อมกันไปอีกนะครับพี่น้องเพราะหลายมือเขาตุ่มลัมปีนี่มันแตกแตกสะเก็ดเป็นแผล แล้วก็เป็นกินทรงกินเหม็นนะครับในการที่รักษาไอ้เที่ยวก้อนๆที่เฮายังอาจจะบ่มีความรู้แน่นะครับก็มีเอายาม่วงยาแหล่ยาหยังป้ายท่าพุ่นนะครับพี่น้องแต่ การที่มันเกิดโรคลัมปีสกินนะครับสิ่งที่มัน เป็นแมลงพาหะก็คือแมลงวันยุงลิ้นเหลือบไรมูนี่แหละครับพี่น้องครับมันกะ ไปกัดงัวตัวที่มีเชื้อลัมปีสกินนะครับและกะมากัดงัวตัวที่บ่เป็นมันก็เลยแพร่เชื้อไปได้ไวนะครับจริงๆบ่รู้ว่ามันมาจากไสหรอกครับเชื้อลัมปีสกินนะครับแต่แห่งบางเทื่องัวที่เอาเข้าตลาดนัดหลายๆตัวนี่ครับบางเทื่อตัวที่มันติดเชื้อมามันยังบ่แสดงอาการของเชื้อนะครับแต่แมงวันหมู่อยู่ในตลาดไปกัดมันมาแล้วมันอาจสิขึ้นรถอ่าซาเล้งขึ้นรถขายกับเขาวยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมันติดรถมากก็มาลงในหมู่บ้านเฮามาหาคอกงัวเฮามากัดงัวเฮามันก็แพร่ระบาดกันไปได้นะครับ วิธีป้องกันในเบื้องต้นก็จำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนนะครับวัคซีนตามฤดูกาลซึ่งอ่าคอกใดได้ฉีดแล้วกันเป็นลัมปีก็อาจจะมีภูมิต้านทานเนี่ยก็สิอาจสิบ่ได้เป็นหลายนะครับพี่น้องแต่คอกใดที่ยังบ่ทันได้ฉีดนะครับถ้า วัคซีนลัมปีสกินก็ไปติดต่อกับกรมปศุสัตว์นะครับติดต่อกับปศุสัตว์อำเภอของเฮานะครับไปถามเพิ่นเบิ่งว่าพ่อมีวัคซีนลัมปีสกินพ่อสิให้ได้มาฉีดในงัวบ่นะครับแต่คันบ่มีหรือว่าคันบ่ฉีดก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเราป้องกันได้นะครับวิธีการป้องกันนะครับพี่น้อง เราใช้ ของชาปัญญาฟาร์มเฮาใส่ เดลท็อกยี่สิบห้าพลัสนะครับหรือไซพัทสองห้าศูนย์ อี ซี นะครับผสมน้ำนะครับ แต่ก่อนเฮาใส่ผสมน้ำฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นในบริเวณคอกฉีดพ่นน้ำโตงัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงัวหอดน้ำฉีดไม่ได้ยินเสียงดังฟีดฟีดฟีดฟู่ฟู่แน่มันตกใจนะครับมันตกใจมันแล่นหนีมันฉีดยากนะครับปัจจุบันชาปัญญาฟาร์มกะยาดามานะครับเราใช้วิธีง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆบ่ได้ยากครับยั้งเลยนะครับปัจจุบันก็เราใช้ น้ำยาผสมในกระคู่ถังนะครับผสมในคู่ถังแล้วแล้วก็ใส่มือเนี่ยวิดเอานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเครื่องช่วยป้องกันนะครับแม้ว่าสารเคมีเหล่านี้มันไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับแต่เป็นอันตรายต่อ แมลงพาหะต่างๆนะครับแมลงวันยุงลิ้นเหลือบไรนะครับรวมถึงแมลงพาหะพวก เห็บหมัดต่างๆนะครับที่มันไต่น้ำพื้นคอก นี่ครับพี่น้องซึ่งแมลงพาหะ เหล่านี้เนี่ยครับมัน ถือยาได้กินยามันก็สิตายนะครับหรือตัดวงจรของมันได้นะครับ การป้องกันมันดีกว่าแก้แห้งนะครับพี่น้องครับขันงัวมันเป็นลัมปีสกินแล้วนะครับ พอมันเป็นแล้วมันขึ้นตุ่มขึ้นผุเต็มโตมันรักษามันรักษาค่อนข้างสิยากนะครับเอาว่าแมนอยู่ครับพี่น้องอ่าบางตัวอาจจะไม่ได้เป็นหลายนะครับแต่รักษาหายได้ก็จริงนะครับแต่อาจเป็นเปรี้ยวเป็นด่างเป็นปานหรือว่าเป็นก้อนแข็งที่มันบ่แตกบ่ยุบนะครับมันก็สิเฮ็ดให้บางเทื่อเฮาเลี้ยงงัวงามเฮาเลี้ยงงัวพันธุกรรมหรือเป็นลัมปีสกินมันก็เป็นข้อตำหนิของนายฮ้อยที่สิมากดราคารวมถึงงัวเนื้อนั่นนะครับพี่น้องครับเป็นลัมปีหลายๆเนี่ยฮอดยามนั้นเขามาซื้อนะโอ้ยงัวเป็นลัมปีกดราคาราคาเนื้อของเฮาลงไปอีกนะครับพี่น้องครับพี่น้อง อ่าการป้องกันนะครับก็คือว่านั่นแหละครับพี่น้อง ของชาวปัญญาฟาร์มปัจจุบันก็ใช้วิธีการง่ายๆนะครับผสมน้ำใส่กับ น้ำยานะครับและก็ใส่เฮาใส่ถุงมือป้องกันนะครับบ่ให้สารเคมีถือมือเฮานะครับใส่แว่นตาเพื่อให้สารเคมีเข้าตานะครับงัวมันตกตื่นตกใจเฮากะค่อยๆลอยวิดใส่ตัวงัวนะครับวิดใส่พื้นคอกนะครับ กระจายกระจายวิดใส่พื้นคอกพ่ออ่ามันได้กินยุ่งได้กินแมลงวันได้กินมันก็สิบ่ค่อยมาไก่มากายนะครับ ในตัวงัวกับวิดใส่ตัวงัวเท่าที่เราจะทำได้นะครับค่อยๆลอยเอานะครับชาวปัญญาฟาร์มก็เอาใส่จนเปียกหมดยอดพุ่นแล้วครับพี่น้องครับอัน ก็เป็นกลิ่นที่คน คนก็ไม่ชอบยุงก็เกลียดนะครับแต่มันซอยป้องกันแมลงป้องกันแมลงรบกวนนะครับถามว่าขันแมลงผ้าหะที่มันสีผ้าลัมปีสกินมาหาแกงัวเฮาเนี่ย มันหลายปานใดนะครับเอาว่าสัญญาณง่ายๆนะครับขันงัวสิใกล้เป็นลัมปีนะครับ อ่าหรือมันสิมีแมลงวันหลายๆนะครับแมลงวันเนี่ยเอาว่ามันสิจ่อเข้าไปในในขนของงัวนะครับอันว่าจ่อเป็นจำเป็นจำเป็นตุ้มตุ้มจุบตุ้มตุ้มตุ้มเป็นจำเป็นจำเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนี่ครับ พึ่งสังวรเลยครับไก่เลี้ยวนะครับขันบ่เป็นอันใดก็เป็นอันนึงนะครับพี่น้องครับแต่สำหรับงัวที่สิเป็นอ่าจนหอดแมงวันมันจ่อลงไปเป็นหู้เป็นหู้เป็นหู้เนี่ย มีโอกาสที่สิเป็นลัมปีสกินในช่วงนี้เลยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับตัดวงจรนะครับมันตัดวงจรบ่ยากครับใส่ยาฉีดพ่นภายในคอกนะครับฉีดพ่นใส่ตัวงัวนะครับแต่ชาปัญญาฟาร์มกับบ่ได้นำให้เฮ็ดคือของชาปัญญาฟาร์มนะครับย้อนว่ามันก็สิค่อนข้างที่อาจจะ เป็นอันตรายในอนาคตได้นะครับแม้ว่าน้ำยามันอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับแต่ก็ควรป้องกันให้มันดีๆนะครับอย่าให้มันถูกเนื้อผิวอ่อนของเขานะครับ ครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการมาแจ้งข่าวสารนะครับพี่น้องรวมถึงอยากสิสอบถามพี่น้องนะครับใน พื้นที่ของพี่น้องนะครับลัมปีสกินมันมาแล้วหรือยังนะครับมันก็สิมักเป็นในช่วงนี้แหละครับช่วงที่ในหน้าฝนฝนตกชุกนะครับปีที่แล้วมันลงคอกของชาวปัญญาฟาร์มนะครับเท่ากับเห็นท่านนะครับเห็นท่านรักษาท่านนะครับวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับปีนี้ได้ข่าวว่ามันมาอยู่ในอ้อมข้างอ้อมแอวของคอกของชาวปัญญาฟาร์มวันนี้ก็วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโอ้ครับพี่น้องครับวิธีการรักษาคันพ่อมันเป็นตุ้มแล้วนะครับก็เรียก หมออาสาหรือเอิ้นปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดยาให้ซะเนาะครับในส่วนของยาเพิ่นก็สิฉีดยาตามอาการนะครับก็ในกลุ่มของยาแก้อักเสบรวมถึงยาฆ่าเชื้อนะครับพ่อคันพ่อไว้ฉีดยากลุ่ม แก้อักเสบกลุ่มยาฆ่าเชื้อเข้าไปไอ้ที่มันเป็นตุ่ม มันก็สิบ่ได้แตกนะครับมันก็สิเป็นตุ่มฟอลงไปนะครับคันพ่อไว้มันก็รักษาหายได้เร็วนะครับมันก็สิบ่เป็นตุ่มล่ามไปรวมถึงบ่ล่ามไปติดแก่งัวตัวอื่นนํนะครับครับพี่น้องก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับงัวในพื้นที่ของพี่น้องมีข่าว ลัมปีสกินแล้วไปนะครับรวมถึงมันสังเกตวัวของเจ้าของนะครับรวมตอนนี้งัวไอ้ฝนมันตกชุกนะครับแมลงพาหะมันเยอะมันนำพามาซึ่งโรคของวัวนะครับบ่ว่าสิ เฉพาะแต่ ลัมปีสกินนะครับพี่น้องครับคันมีอ่าแมลงวันยุงลิ้นเหลือบไรรวมถึงเห็บหมัดต่างๆนะครับพวกโรคพยาธิเม็ดเลือดแมลงเหล่านี้ก็เป็นแมลงพาหะที่จะนำมาสู่วัวเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่เฮาป้องกันชายอาจจะใช้ยาหรือสารเคมี ที่มีฤทธิ์ต่อสัตว์พวกนี้นะครับก็ถือว่ามันช่วยได้ทั้งการป้องกัน ลัมปีสกินและป้องกันโรคพยาธิเม็ดเลือดไปในตัวด้วยนะครับทางนี้ทางนั้นนะครับควรหมั่นสังเกตวัวนะครับและฉีดวัคซีนโรคต่างๆตามฤดูกาลนะครับลาไปก่อนครับพี่น้องครับมีความเห็นอย่างไรพ่อพ่อพ่อ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อเป็นวิทยาทานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ชาปัญญาฟาร์มขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม